作为全球商用车行业的领导者，宇通始终秉持着技术引领、服务至上的宗旨，在不断创新、追求卓越的道路上稳步前行。今天我们很高兴在这里向大家展示宇通全新的 O5 系列产品。今天发布的 O5 产品，正是宇通对泰国市场的深耕细作、精准发力的又一例证。我们期待这些新产品能够为泰国的城市交通、旅游出行等多领域带来全新的体验和价值。
หลังจากโควิดเนี่ยตลาดการท่องเที่ยวในเมืองไทยยังไงก็เป็นตลาดท่องเที่ยว ระดับท็อปที่สุดของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องเพิ่ม ความสามารถในการต้อนรับแขกที่มาเที่ยวประเทศไทยให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่า เราจะใช้รถสันดาปหรือว่าใช้รถไฟฟ้านะครับก็ผมเชื่อว่าอยู่ทงเนี่ยเป็นทางเลือก ที่แทบจะดีที่สุดนะครับของลูกค้าแล้วนะครับ
รถแบรนด์นี้เนี่ยผมไปโรงงานมา3 หน แล้วก็เห็นวิธีการผลิตเขาประกอบเขา ก็เป็นสิ่งที่ เราเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจว่าเอ้ยมันเป็นได้ไง รถเมื่อสักครู่นี้เราไปดูเนี่ยยูโรไฟนี่นะฮะ ดีทุกอย่างครับ ก็ยืนยันครับว่า 14 ปีเต็มๆนะครับ รถยูทงยังอยู่นะครับ แล้วท่านก็ไปดูได้คนมาเยี่ยมผมนะผมถามนี่ไงรถยูทงเขาบอกเฮ้ยอยู่ได้ยังไงขนาดนี้ อะไรตัวถังเนี่ยเขาบอกว่าเขารับประกัน 7 ปีใน 14 ปีนี่ยังไม่เป็นไรเลย ไม่คอนนะฮะ ไม่คอนไม่อะไร แล้วก็ไอ้สีจะปูดเปิดนี่ไม่มีแล้วฮะ เพราะว่าผมดูแล้วเขาชุบชุบแล้วขึ้นขึ้นแล้วขึ้นอะไรเงี้ยแบบนี้นะครับ เราก็มั่นใจนะครับ มั่นใจเลยครับ ใช้เลยครับ
จะเป็นที่สังเกตได้ว่าณวันนี้แม้กระทั่งผ่านไปร่วม 10 ปี รถยูทงยังสามารถให้บริการได้อยู่คุณภาพเครื่องยนต์ช่วงล่าง แล้วก็ตัวถังยังสามารถที่จะใช้งานได้อย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องประกันว่าคุณภาพของยูทง ที่เข้ามาให้บริการในเมืองไทยนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี และก็มีมาตรฐาน ทางผมกับทีมงานเองได้มีโอกาสได้ทดลองรถแล้วด้วยได้สัมผัสรถตัวจริงๆแล้วก็คิดว่าเป็นรถที่มีคุณภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าแบรนด์ยูทงเราก็เห็นแล้วว่าเมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นใน VTR ที่ผ่านมานะครับคุณภาพของโรงงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อชุบในเรื่องของระบบการผลิตต่างๆรายการผลิตต่างๆตรงนั้นเนี่ย สามารถเป็นคำตอบยืนยันได้เป็นอย่างดีว่ารถแบรนด์นี้นั้นมีคุณภาพมากแค่ไหน
ยู่ทงก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เราเห็นว่าโอเคมีมาตรฐานอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เลือกมาแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ก่อนโควิดจนถึงตอนนี้ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีโอกาสไปที่เมืองเจิ้งโจวนะคะซึ่งเป็นโรงงานของยู่ทง สมัยก่อนเนี่ยบอกว่าผลิตได้วันละ170คันใช่ไหมคะตอนนี้ โรงงานเนี่ย1วันผลิตได้ถึง500คันแล้วค่ะแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆเยอะแยะมากมายมี autonomous bus แล้วก็มีแบบ ทีมงานที่ค่อนข้างพร้อม